ว่าไงพวก อยากโดนเหรอ โอ้ย โอ้ย เจ็บนะเว้ย ในที่สุดแกก็ตายไปสักที เดี๋ยวนะ ฮัลโหล อยากตายเหรอ มาสิวะ โอ้ย มือฉัน อ้า เอ้ย มาดิวะ มีปัญหาเหรอ เฮ้ย หยุด ต่อยแม่งเลย อะไรหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ดิ เฮ้ย แก ต้องโดนสักหมัดแล้ว เออ แกไม่มีวันชนะฉันได้หรอก หยุดสิ โอ้ย เอ้ย โอ้ย มาสิ โอ้ย เจ็บ โอ้ย เอ้ย มาสิ เออ โอ้ย มานี่เลย แกรู้ไหมว่าแกจะทำอะไรอะ หวัดดี ฉันคือเบคอนไง ฉันจะมาฆ่าแก มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร กูถามมึงเนี่ย โอ้ย ฉันเจ็บนะเว้ย ฉันจะมาฆ่าแก อย่า ปุ้ม <laughs> แกมันก็แค่คนกระจอก แกก็แค่คนปัญญาอ่อนเอง เชื่อ <laughs> แกก็ต้องตายไป ไม่มีวันตายหรอกเว้ย แก้วบาดเอง โอเค ฉันว่า ฉันยังไม่ตาย แกรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกหยุดพูด ฉันมาฆ่าแก ฉันมาสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยว ฉันจะมาฆ่าแก เฮ้ย ออกไป เอ้ย มันฆ่าง่ายขนาดไหนเลยวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย แก อ้า เฮ้ย แก เอ้ย ฉันจะฆ่าแก มานี่เลย เออ ไปตายกับเพื่อนแกนู่น เฮ้ย เออ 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 อย่า ฉันจะมาฆ่าแกไงอ่ะ โอ๊ย มือฉัน เอื้อ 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 เออค่ะ นี่คือฉันโคตรเจ็บเลย แต่ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก เจ็บหัว เจ็บหัวมากเลย คันเว้ย ติดตาม EP ต่อไป ไว้เจอกันที่ช่อง Melon Sandbox อยู่